สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันจันทร์นะคะ เอ่อ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่เอ่อคลองพะยูนนะคะ คลองพะยูนบ้านฉางค่ะ ก็วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อเรื่องระยะร่นนะคะ คือระยะร่นของที่ดินริมน้ำอะค่ะ ซึ่งคำว่าระยะร่นก็คือเป็นระยะที่ เป็นระยะห่างระหว่างแนวคลองกับอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่เราจะทำในแปลงที่ดินของเราอะค่ะ มันก็จะมีระยะเว้นเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แบบว่าอาคารของเราเนี่ยมันเกิดอันตรายจากการทรุดตัวของที่ดินริมตลิ่งนะคะ เขาก็เลยมีกฎหมายในเรื่องของระยะร่นเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งระยะร่นเนี่ยค่ะ โดยปกติแล้วอ่ะที่ดินที่ติดริมคลองไม่ว่าจะเป็นลำรางคลองหรือว่าอ่าบึงต่างๆ หรือแม้กระทั่งแม่น้ำนะคะ ก็จะใช้กฎหมายเรื่องของระยะร่นตรงนี้เป็นตัว กำหนดเวลาที่เราจะไปออกแบบเราไปขออนุญาตทำสิ่งปลูกสร้างภายในแปลงที่ดินของเราอะค่ะ อย่างที่ดินที่แปลงนี้ที่อยู่ติดคลองพะยูนนะคะ ก็ถือว่าถ้าสมมุติว่า เวลาที่จะทำสิ่งปลูกสร้างภายในแปลงที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็ต้องไปขออนุญาตทำสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ทางทางส่วนของ ทางรัฐอะค่ะก็จะดูเรื่องของระยะร่นของเราด้วยเป็นส่วนเสริมขึ้นมานอกจากในเรื่องของความปลอดภัยของอาคารนะคะ คราวนี้ระยะร่นตรงนี้ค่ะก็จะขึ้นอยู่กับ เอ่อขึ้นอยู่กับความกว้างของ ของคลองหรือคลองหรือหรือลำรางหรือแม่น้ำด้วยนะคะว่าความกว้างของแม่น้ำเนี่ยจะมีอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งระยะร่นนะคะเราจะแบ่งออกเป็นสามระยะนะคะ จะไม่เหมือนกัน ระยะร่นในอันแรกก็คือถ้าเกิดว่าคลองหรือลำรางอะค่ะมีความกว้างอยู่ที่ไม่เกินสิบเมตร ความกว้างของระยะคลองอะค่ะไม่เกินสิบเมตร ดังนั้นระยะร่นที่เราจะทำจากแนวแปลงของเรา หมายถึงว่าแนวริมแปลงไปจนถึงตัวอาคารนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสามเมตร นั่นหมายความว่าระยะสามเมตรเนี่ยเราจะทำสิ่งปลูกสร้างที่แบบเป็นถาวรไม่ได้นะคะ นี่คือเรียกว่าเป็นระยะร่นเนาะ ส่วนอันที่สองก็เกิดว่าตัวแม่น้ำหรือคลองอะค่ะมีความกว้างมากกว่าสิบเมตร ก็จะใช้ระยะร่นหรือว่าระยะร่นของเราก็จะขยายไปที่หกเมตร ประมาณนี้ค่ะ นี่คือนี่คือระยะร่นทำให้แบบว่าที่ดินริมคลองอะค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันมีหน้ากว้างความความหมายคือระยะของระระหว่างแนวแปลงของเราที่ติดคลองไปจนถึงหน้าแปลงอะค่ะ ถ้าเกิดมีระยะที่สั้นอะนะคะ เวลาถ้าบางออกแบบสิ่งปลูกสร้างอะบางครั้งก็อาจจะเสีย เราอาจจะทำให้เราต้องมีระยะร่นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นการออกแบบอะก็จะต้องดูดีๆเนาะ แล้วก็อันที่สามก็คือถ้าเกิดว่าตัวตัวคลองอะค่ะมีตัวคลองหรือริมบึงต่างๆ มีความกว้างมากกว่า มากมากที่สุดนะคะ ก็จะใช้ระยะร่นที่ สิบสอง เมตรประมาณนี้ค่ะ อย่างเช่นที่เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่แบบนี้เนาะ ก็จะใช้ระยะร่นขนาดนั้นเลยเพื่อความปลอดภัยของสิ่งปลูกสร้างของเรานะคะ เพราะว่า ตรงริมคลองอะค่ะ มันก็จะมีความ ความอ่อนไหวของที่ดินที่น้อยกว่าถูกไหมคะทำให้แบบถ้าเกิดเราทำสิ่งปลูกสร้างที่มันหมิ่นเหม่มาที่ตัวริมมากเท่าไหร่นะก็จะทำให้ตัวเราเองอาคารของเราเองเกิดความไม่ปลอดภัยนะคะ ดังนั้นกฎหมายตรงนี้ก็เพื่อมาคุ้มครองความปลอดภัยของตัวอาคารของเรา ดังนั้นท่านไหนที่ซื้อที่ดินริมคลองก็ต้องดูระยะตรงนั้นดีๆนะคะ ศึกษาให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ คือที่ดินริมคลองมันเป็นที่ดินที่มีมูลค่าอยู่แล้วนะคะ ด้วยตัวของเขาเองด้วยความเป็นธรรมชาติ ด้วยความที่มีจำกัดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มีมูลค่าตรงนี้แหละค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราทำสิ่งปลูกสร้างต่างๆ มันก็จะมีข้อจำกัดเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ข้อจำกัดอย่างที่ว่าก็คือเป็นเรื่องของระยะร่นนะคะ แล้วก็แม่น้ำหรือว่าคลองที่เราที่แปลงที่ดินเราติดนั้นน่ะ มีน้ำตลอดปีไหม น้ำไหลแรงไหม น้ำขึ้นสูงไหมแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องดูดีๆนะคะ เพื่อเราจะได้หาวิธีป้องกันได้ ให้ให้ให้ดีที่สุดนะคะ คือไม่ได้ไม่ได้บอกว่าให้หลีกเลี่ยง หรือไม่ได้บอกว่าให้แนะนำให้ซื้อ แต่เพียงแต่ว่าพอเรารู้กฎหมาย พอเรารู้ข้อจำกัด พอเรารู้ข้อดีข้อด้อยของเขาแล้วอะเวลาที่เราซื้อนะคะ เราก็จะได้หาวิธีที่จะทำให้ที่ดินของเรามันมีมูลค่ามากยิ่งขึ้น ป้องกันในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ป้องกันในปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่อย่างที่ดินที่แปลงนี้สามไร่สองงานสิบสี่ตารางวาที่คลองพยูนนะคะ เราก็อยากจะให้เห็นนะคะว่าปัจจุบันนะคะเขาทำเขาทำแนวกั้นคลองค่อนข้างจะแข็งแรงเนาะก็คือเป็นแบบนี้แหละค่ะทำเป็นคอนกรีตซึ่งมีความหนาของคอนกรีตมากกว่าสามสิบเซนแล้วก็มีความสูงที่ มากถึงน่าจะสามเมตรครึ่งประมาณนี้ค่ะทำให้แบบว่าตัวริมตลิ่งนะคะริมคลองเนี่ยเรามีความปลอดภัยค่อนข้างสูงจะไม่มีน้ำในคลองมาเซาะตลิ่งแล้วนะคะหลังจากที่เขาทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยดินที่อยู่บริเวณข้างๆค่ะเขาก็จะมากลบให้หมดเลยเพื่อป้องกันไม่ให้แบบน้ำในคลองอ่ะมันเซาะมาเรื่อยๆจริงๆอ่ะด้วยความหนาของเขาอะค่ะมันก็เซาะไม่ได้อยู่แล้วนะคะทำให้ตรงเนี้ยที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะปลอดภัยจากระยะร่นเพราะ แนวแปลงสมมุติว่าริมแปลงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะสมมุติให้เห็นชัดริม แนวแปลงอยู่บริเวณนี้ แนวคลองอ่ะเหลือเป็นมากกว่าสิบเมตรนะคะก็จะมีระยะปลอดภัยค่อนข้างเยอะทำให้เวลาที่เราทำอาคารนะคะ เราสามารถทำอาคารเข้ามาชิดริมแปลงของเราได้เลยนะคะเพราะว่าระยะร่นจากริมขอบของเราไปจนถึงคลองเนี่ยมันมีระยะที่ค่อนข้างกว้างนะคะทำให้ตรงนี้ปลอดภัยจากระยะร่นคือปลอดภัยจากระยะร่นหมายความว่าระยะร่นจะ จะมีระหว่างขอบแปลงของเรากับแนวคลองจะมีความกว้างของพื้นดินค่อนข้างเยอะนะคะก็จะไม่ไม่มีเอ่ออาจจะมีผลอยู่นะคะเพราะว่าดินริมคลองยังไงมันก็จะมีความอ่อนไหวอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ถ้าเทียบกับกฎหมายแล้วอะที่ดินแปลงนี้ก็คือเราสามารถทำสิ่งปลูกสร้างใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่ประมาณนี้ค่ะนี่คือความหมายเนาะนี่แหละค่ะคือระยะร่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญคือระยะร่นเวลาที่เราทำสิ่งปลูกสร้างต่างๆกับระยะร่นที่อยู่ในแนวคลองอะค่ะก็จะมีความหมายใกล้เคียงกันแต่ว่าที่ดินที่อยู่ริมคลองอะระยะร่นจะเพื่อความปลอดภัยของตัวอาคารไม่ให้มันทรุดไม่ให้มันเกิดเหตุใดๆที่มันเกิดจากน้ำในคลองอะค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านที่มีที่ดินริมน้ำนะคะเพราะว่าที่ดินริมน้ำเนี่ยเรียกได้ว่าเราไม่ได้หาได้ง่ายๆเนาะแล้วก็ไม่ได้มีอ่าให้ให้จับให้ช้อปปิ้งได้บ่อยๆดังนั้นเวลาที่เราเจอค่ะถ้าเรารู้เรื่องข้อจำกัดเหล่านี้รู้เรื่องข้อด้อยเหล่านี้รู้เรื่องกฎหมายเหล่านี้ค่ะเราก็จะได้มาพัฒนาเราจะได้หาวิธีป้องกันได้อย่างถูกต้องแล้วก็ให้ที่ดินตรงนั้นนะคะสร้างความสุขสร้างมูลค่าให้เราได้อย่างยืดยาวนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของระยะร่นนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะ ใส่รายละเอียดไว้ในโพสต์อีกทีหนึ่งนะคะแต่วันนี้เรามาคุยเพื่อให้เห็นภาพ ที่ชัดเจนนะคะ การเห็นภาพที่ชัดเจนก็เลยมามาริมคลองด้วยเลยนะคะซึ่งตรงคลองตรงนี้ค่ะ ที่เรามาเห็นบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้เห็นว่าความหนาของกำแพงอะค่ะมันมีความหนาที่ค่อนข้างจะแบบ แข็งแรงอยู่ชั่วกับชั่วกันเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าเราไม่เคยเห็นแนวในเขตบ้านฉางนะคะยังไม่เคยมี เอ่อมีโครงการลักษณะนี้มาก่อนอันนี้เป็นโครงการแรกที่ทำแนวคลองนะคะแล้วก็ มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็มีความระยะที่ทำอะค่ะ ก็เป็นหลายกิโลเหมือนกันนะคะที่ทำเนาะก็คือทำให้แบบบ้านฉางที่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำไหลลงทะเลค่อนข้างช้าค่ะตอนนี้ก็จะมีก็จะสามารถบรรเทาปัญหาในเรื่องนั้นได้นะคะเพราะว่าพอทำแนวคลองแล้วก็จะทำให้การลอกคลองต่างๆมันทำได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ที่ดินริมคลองก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะก็นี่แหละค่ะเลยพามาดูให้เห็นชัดๆเพื่อให้เห็นว่า เผื่อท่านไหนที่กำลังตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงนี้อยู่หรือเผื่อท่านไหนที่แบบว่าอาจจะยังไม่เคยเห็นภาพรวมของที่ดินแปลงนี้นะคะว่ามันมีความปลอดภัยของริมคลองมากแค่ไหนเราก็เลยพามาดูนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็ขนาดสามไร่สองงานกับสิบสี่ตารางวานะคะราคาอยู่ที่ไร่ละสี่ล้านห้านะคะซึ่งในในเขตโซนนี้ค่ะ ราคานี้เราแทบจะหาไม่ได้คำว่าหาไม่ได้หมายความว่าหนึ่งคือไม่มีที่ดินแปลงไหนที่จะขายในในในขนาดแปลงเท่านี้นะคะแล้วก็เป็นที่ดินที่ติดคลองแล้วก็ที่สำคัญคือได้แนวคลองค่อนข้างจะกว้างเกือบถึงร้อยเมตรเลยประมาณเก้าสิบสี่เมตรประมาณนี้ค่ะก็เท่ากับว่าเวลาถ้าเราทำสิ่งปลูกสร้างทำร้านอาหารหรือแม้กระทั่งทำทำบ้านจัดสรรโครงการขนาดเล็กนะคะก็สามารถทำบ้านที่ติดได้เป็นวิวน้ำได้หลายหลังพอสมควรนะคะเพราะว่ามีระยะติดคลองที่ค่อนข้างยาวนะคะก็นี่แหละค่ะเลยพามาดูให้เห็นให้เห็นบรรยากาศจริงว่าคลองพะยูน บริเวณตรงนี้ค่ะมีความกว้างของคลองมากกว่าสิบเมตรเลยนะคะแล้วก็พอมากกว่าสิบเมตรแล้วเนี่ยก็จะมีบรรยากาศรับคือเรารับลมจากคลองรับลมจากทะเลจากหาดพะยูนได้อย่างเต็มๆนะคะเป็นบรรยากาศที่ดีมากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะเข้ามาในซอยพะยูนสิบเอ็ดเพียงแค่ไม่ถึงสองนาทีก็ถึงแปลงแล้วนะคะแปลงนี้อยู่ท้ายซอยเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดจะไปหาดพะยูนก็ไม่ถึงสองนาทีก็ถึงหาดพะยูนนะคะจุดจุดบริเวณนี้ค่ะจะไปถนนสุขุมวิทอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะผ่านถนนบุรพาพัฒน์แล้วก็ไปที่ถนนสุขุมวิทค่ะจะไปช้อปปิ้งที่โรบินสันบ้านฉางก็ประมาณสิบนาทีหรือว่าจะไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดก็ประมาณสิบห้านาทีได้นะคะนี่ก็คือเป็นทำเลที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับทำที่พักอาศัยนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์นะคะซึ่งในเขตบ้านฉางนะคะตอนนี้อพาร์ตเมนต์ก็เป็นที่นิยมนะคะเพราะว่ามีผู้คนที่เข้ามาทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดแล้วก็ที่มาทำงานที่สนามบินอู่ตะเภาอะค่ะที่เป็นที่ต้องการหาบ้านเช่าหาห้องเช่าก็เยอะขึ้นทำให้ตรงนี้ค่ะก็เหมาะสำหรับทำอพาร์ตเมนต์เนื้อที่สามไร่กว่าๆทำได้หลายตึกเลยนะคะมีพื้นที่จอดรถให้ได้ด้วยนะคะท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะราคาไร่ละสี่ล้านห้าค่ะราคา เป็นราคาพร้อมโอนเลยเป็นโฉนดพร้อมโอนนะคะก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันก็ก็จะให้ดูแนวคลองอีกรอบนึงนะคะว่าตอนนี้เขาทำแบบ ไปถึงไหนแล้วนะคะตรงนี้ก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆเลยจะเริ่มจากฝั่งที่เป็นหาดพะยูนนะคะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงน่าจะเกือบๆถึงในตัวเมืองบ้านฉางนะคะที่เป็นนำทำริมคลองแบบหนาๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ ไปค่ะ จริงๆตรงนี้ถือเป็นโครงการครั้งแรกเลยนะคะที่เขาทำแบบนี้เนาะ คลองพลาก็ไม่ได้ทำนะคะทำแต่คลองพะยูนเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ หนาแบบนี้เลยแล้วก็สูงเบอร์นี้เลยค่ะดูเทียบได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะน้ำในหน้าแล้งของคลองค่ะก็จะเห็นว่ามันไม่เยอะนะคะแต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนนะคะมันก็จะเยอะมากกว่านี้เนาะอันนี้เพราะว่าฝนไม่ตก ฝนทิ้งช่วงมานานแล้วเนี่ยค่ะน้ำเบาๆเองจากริมริมกำแพงอะค่ะจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเขาทำเสร็จตัวดินที่อยู่ตรงกลางอะค่ะก็จะถูกเอาออกมาที่ด้านนอกหมดเลยนะคะ เนี่ยตรงคลองก็จะเป็น ช่องสำหรับให้น้ำไหลไปนะคะนี่เลยค่ะทำให้แบบที่ดินตรงนี้ค่ะ แนวแนวคลองของแปลงนี้นะคะก็เริ่มจากด้านบนเลยค่ะตรงประมาณตรงประมาณต้นต้นกอไผ่ที่เห็นตรงนู้นนะคะแล้วก็เลื่อยมาเรื่อยๆเลยนะคะเลื่อยมาเลื่อยมาตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะถมดินให้หมดเลยนะคะตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เรียบร้อยนะยังไม่ได้ปรับแนวเนี่ยค่ะก็ยาวไปเลยค่ะยาวไปจนถึงนู่นนะคะกอไผ่ที่เห็นด้านปลายๆตรงนู้นนี่คือระยะที่ติดคลองซึ่งระยะที่ติดคลองของแปลงนี้ข้อดีอีกอย่างก็คือได้ระยะแนวโค้งตรงนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นวิวที่สวยงามคือแนวโค้งตรงนี้แทบไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะซ้อมาทางเราเลยนะคะเพราะว่าทำกำแพงที่หนามาก แบบนี้เลยเป็นระยะที่ปลอดภัยมากๆเป็นระยะที่สวยงามมากๆแล้วก็มากไปกว่านั้นเดี๋ยวให้ดู แนวอื่นนะคะ แป๊บนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นวิวที่ดีมากนะคะ เพราะว่าของเราอะแนวแปลงของเรามันอยู่สูงสูงกว่าคลองค่อนข้างเยอะเนี่ยค่ะแล้วเขาก็จะทำยาวไปแบบนี้เลย ด้านนี้ก็คือด้านที่ไปทางหาดพะยูนค่ะ เดี๋ยวในโครงการนะคะก็จะรวมถึงทางเดินริมริมคลองนะคะ ไปจนถึงหาดพะยูนเลยค่ะ เป็นโครงการของกรมโยธานะคะ ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเป็น แนวที่สวยมากนะคะ ใครที่สนใจที่ดินริมคลอง แปลงนี้ต้องรีบจับจองแล้วนะคะ รีบรีบเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแปลงเดียวที่ได้วิวแบบนี้ แปลงอื่นๆก็อาจจะได้วิวคลองเหมือนกันแต่ว่า ระดับระดับความสูงของพื้นนะคะ อาจจะไม่สูงเท่าแปลงนี้นะคะ เนี่ยเลยทำเรายืนอยู่ด้านบนนะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้วิวแบบนี้ นี่เลยนะคะ ได้วิวคลอง แต่เสียดายว่าหน้าหน้าแล้งอะค่ะ น้ำไม่เยอะ แต่ตอนนี้ค่ะ ที่เราเห็นเป็นแบบนี้ที่เราอาจจะยังไม่เห็นวิวที่สวยของน้ำอะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันยังมีดินอยู่ใช่ปะคะ ดินที่เขาใช้ในช่วงโครงสร้างต่างๆเนาะเดี๋ยว พอทำกำแพงที่ชัดเจนเสร็จแล้วดินที่อยู่ตรงกลางค่ะ ก็จะถูกตักออกมาด้านนอกหมดเลย มันก็จะเป็น มุมที่สวยมากกว่านี้นะคะอันนี้อยู่ในระยะก่อสร้างอยู่เนาะ นี่แหละค่ะพื้นที่ดินสามไร่ สองงานกับสี่ตารางวาแปลงนี้นะคะ ด้านบนยังปลูกมันสำปะหลังอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านก็มีแล้วนะคะ นี่คือเพื่อนบ้านรอบข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านก่อนจะถึงแปลงของเราเนี่ยค่ะ แปลงนี้ก็จะมีเป็นปลูกมันสำปะหลังทั้งหมด และด้านอีกด้านหนึ่งก็เห็นเป็นเสาเขตไหมคะ นั่นคือแนวแปลงนะคะ ส่วนด้านนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูอีกทีนะคะ ฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งของเราเช่นเดียวกันกอไผ่ตรงนี้เลยยังไม่ได้เอาออกนะคะ เพราะว่าเอาไว้กั้นแนวดินนะคะ เพราะตรงแนวกำแพงเนี่ยเขายังทำไม่เสร็จ ดินมันอาจจะไหลลงไปก็เลยต้องเก็บกอไผ่ไว้ก่อนนะคะ ดินแถวนี้จะเป็นดินทรายแบบนี้ค่ะ เป็นดินทรายซึ่งทรายเนี่ยก็เนาะปลูกได้มันสำปะหลังดีที่สุดค่ะปลูกอย่างอื่นอาจจะไม่อาจจะไม่สวย นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นริมคลองอีกด้านหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะก็ยังอยู่ในขั้นที่กำลังทำอยู่เหมือนกันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ นี่คือ แนวแนวแนวที่ติดคลองของเราก็เนี่ยค่ะ เสาเขตที่เห็นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะคะเดี๋ยวถ้าถ้าตอนทำแนวริมคลองเสร็จอะค่ะตรงนี้ก็จะถูกปรับระดับอีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้คือยังอยู่ในขั้น ขั้นทำอยู่ยังไม่เสร็จเนาะเราก็เลยเห็นเป็นเหมือนเหมือน เหมือนเป็นเหวนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าทำคลองเสร็จอะค่ะตรงพวกนี้ก็ก็จะถูกปรับดินขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรนะคะจะไม่ได้เห็นเป็นสเต็ปแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะสำหรับที่ดินริมคลองแปลงนี้สามไร่สองงานกับอีกสิบสี่ตารางวานะคะ ราคาอยู่ที่ไร่ละ สี่จุดห้า ล้าน สี่ล้านห้าค่ะ ต่อไร่นะคะ เป็นราคาพร้อมโอนค่ะ แนวแปลงของเราก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้นะคะ จะมีเสาเขตล้มอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวถ้าตอนทำทำตรงนี้เสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะแก้เอ่อเดี๋ยวจะฝังฝังเสาเขตให้อีกทีนึงนะคะ ตอนนี้อยู่ในระยะ ระยะทำตรงนี้อยู่เนาะทำหมายถึงทำแนวคลองอะค่ะ เพราะว่าตอนที่ทำแนวคลองเสร็จอย่างที่บอกค่ะ ดินตรงนี้ก็จะถูกถมขึ้นมาให้ได้ระดับนะคะ จะไม่ได้จะไม่ได้เป็นสเต็ปแบบนี้นะคะ เพราะอันนี้คือถือว่ายังไม่ปลอดภัยสำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ทั้งหมด จะเห็นว่า ระดับดินนะคะมันจะ slope ลงคลอง ดังนั้นเวลาฝนตกค่ะน้ำก็จะไหลลงฝั่งคลองทั้งหมด ซึ่งคลองตรงนี้นะคะ น้ำก็จะไหลไปออกไปสู่ทะเลตรงหาดพะยูนนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ก็พาทุกคนมาดูนะคะ วันนี้เราคุยเรื่องระยะร่นนะคะ เพราะว่าระยะร่นก็คือระยะที่เป็นระยะระหว่างแนวแปลงแนวริมริมคลองกับตัวอาคารนะคะทางนี้มีระยะร่นเอาไว้ก็คือเพื่อความปลอดภัยของตัวอาคารนะคะ ไม่ให้มันเกิดกระทบ ต่อ การทรุดตัวหรือการพังทลายของดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ต้องมีระยะตรงนั้นเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อันนั้นเอาไว้เผื่อบางท่านอาจจะแบบกลัวว่าจะเสียพื้นที่เยอะทำ ทำบ้านไปใกล้ๆแนวแปลงอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะพอถ้าทำแบบนั้นไปแล้วเนี่ยเกิดน้ำเซาะริมตลิ่งเยอะเข้าเยอะเข้าตัวอาคารก็จะทรุดได้ก็จะเกิดความไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเราเองนะคะ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องของระยะร่น โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่ เข้ามารับชมก็เราพามาดูที่ดินริมคลองนะคะริมคลองพะยูน นะคะให้เห็นแนวระยะร่นอย่างสมมติตรงนี้นะคะ ให้เห็นอีกทีหนึ่ง นี่คือแนวเขตของเราเนาะเป็น เสาแบบนี้ จะเห็นว่า จากเสาตรงนี้นะคะ เสาเสาเขตตรงนี้เนาะ ยาวไปฝั่งนี้ค่ะก็คือเป็นระยะของคลอง พะยูนทั้งหมด เราก็เลยมองว่าเราก็เลยอยากจะบอกทุกท่านว่า ระยะปลอดภัยของแปลงนี้มีค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าแนวแปลงอยู่ตรงนี้ ระยะกว่าจะถึงแนวคลองอะค่ะยาวมาถึงนี่เลย แล้วก็แนวคลองก็ทำกำแพงหนาเบอร์นั้นเลยนะคะ ทำให้แบบ โซนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่อง เอ่อ น้ำจะเซาะตลิ่งพังไม่มีเลยเพียงแต่ ตัวพื้นดินแล้วก็ตัวเวลาที่ดิน slope ลงเท่านั้นเองที่จะแบบ ดินมันจะไหลลงเนาะซึ่งตัว ตัวเจ้าของที่ดินนะคะก็ต้องทำกำแพง อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อจะกั้นไม่ให้ดินไหลลงที่คลองเนาะเพราะว่าคลองอยู่ต่ำกว่าระดับพื้นดินค่อนข้างเยอะ โอเค ตรงนี้ก็จะปรับดินให้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือแนวคลองยังไม่เสร็จ เราก็เลยยังปรับไม่ได้ เพราะเราไม่มั่นใจว่า ตัวทางเดินที่เขาจะทำอะค่ะ มันจะหนามาถึงในตรงไหนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ค่ะ เอ่อ ทางโครงการนะคะ ก็จะมาปรับให้เรานะคะ เราก็เลยต้องรอจนกว่าโครงการตรงนั้นเสร็จนะคะ ก็จะปรับให้อีกทีหนึ่งเพื่อให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ บริเวณนี้นะคะ ให้ดูรอบๆอีกทีนะคะ ก่อนจะลากันไปวันนี้ ประมาณนี้นี่คือพื้นพื้นดิน พื้นที่ของสามไร่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ พอดีคุยเรื่องระยะร่นก็เลยพามาดูที่ดินจริงที่ต้องใช้กฎหมายเรื่องระยะร่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หวังว่าแปลงนี้ก็จะถูกใจหลายๆท่านนะคะ ไว้ท่านไหนที่ชอบ ชอบสะสมที่ดินที่ติดริมคลอง หรือชอบสะสมที่ดินที่อยู่ริมน้ำ แปลงนี้เราก็อยากแนะนำนะคะ แต่ว่าลองมาดูพื้นที่จริงก่อนนะคะ ว่าตรงใจหรือไม่นะคะ อย่างแปลงนี้ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ เพราะว่าคือได้ได้ได้วิวแม่น้ำเนาะ ถึงแม้ว่าน้ำจะน้อย แต่ว่าก็จะเป็นวิวที่แบบมันไม่มีอะไรมาบัง มาบังทัศนียภาพของเรา แล้วก็ตรงนี้ก็คือใกล้หาดพะยูนด้วยนะคะ หาดพะยูนก็คือเป็นทะเลของบ้านฉาง สามารถไปนั่งปิกนิกตอนเย็นหรือว่าไปวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าได้นะคะ สำหรับที่หาดพะยูนเนาะ ท่านไหนที่สนใจที่ดินขนาด สามไร่สองงาน สิบสี่ ตารางวาแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ หรือจะลองเข้ามาดูบรรยากาศเช้าสายบ่ายเย็นได้เลยนะคะ เข้ามาที่ซอยพะยูน สิบเอ็ด นะคะ เข้ามาซอยพะยูน สิบเอ็ด แปลงนี้อยู่ท้ายซอยเลยค่ะ แปลงที่มีมันสำปะหลังอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือแปลงนี้แล้วก็สามารถเดินเข้ามาชมบรรยากาศได้หมดเลยนะคะ ยินดีค่ะ ก็มาชมเสร็จแล้วก็ลองต่อรองราคาเราได้นะคะ แต่สนใจแล้วก็ ก็จะมีราคาพิเศษสำหรับท่านไหนที่พร้อมโอนนะคะ พร้อมโอนเราก็จะมี ก็มาคุยราคากันได้นะคะสำหรับแปลงนี้ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน ไว้เราเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ